童话故事：神奇的树叶。在一座山脚下的小村庄里，住着一个叫通拉鹏的小男孩。他聪明伶俐，但不太懂得珍惜身边的东西。每次得到新玩具，他都会很快玩腻，然后丢掉旧的，不再理会。有一天，当通拉鹏在寻找新玩具的时候，他遇到了一位身披树叶的老人。老人递给他一片树叶，并对他说：“这片树叶很特别，只有你懂得珍惜它，才能发现它的价值。”通拉鹏一脸疑惑地接过树叶，带回了家。第二天，他发现这片树叶变得晶莹剔透，就像一块美丽的玻璃，还能反射出五彩的光。他感到很惊奇，于是小心翼翼地保存着这片树叶。当朋友来找他玩耍时，通拉鹏一开始想丢掉自己旧的玩具，但他看着那片树叶，突然明白了，原来自己拥有的很多东西都是有价值的，只是他以前没有认真看待。从那天起，通拉鹏开始学会珍惜自己的玩具和物品，对身边的东西充满感恩。他学会了，真正的价值不在于新不新，而在于你的心。故事寓意：你拥有的也许比你追求的更新更好，只要你学会珍惜。
นิทาน ใบไม้มหัศจรรย์ ในหมู่บ้านเล็กๆ ใต้เชิงเขาแห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อว่า ทองละพน เขาเป็นเด็กที่ฉลาดและว่องไว แต่เขาไม่ค่อยรู้จักเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว ทุกครั้งที่เขาได้ของเล่นใหม่ เขาจะเล่นแค่แป๊บเดียวก็เบื่อ แล้วก็โยนของเล่นเก่าทิ้งไป โดยไม่สนใจมันอีกเลย วันหนึ่ง ขณะที่ทองละพนกำลังออกไป หาอะไรเล่นใหม่ๆ เขาได้พบกับชายชราคนหนึ่ง ที่มีใบไม้คลุมตัว ชายชรายื่นใบไม้ให้เขาใบหนึ่ง แล้วพูดว่า ใบไม้นี้พิเศษมาก มีแต่คนที่รู้จักเห็นคุณค่าเท่านั้น ถึงจะค้นพบสิ่งล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในมันได้ ทองละพนรับใบไม้นั้นมาด้วยความสงสัย แล้วนำกลับบ้านไป วันรุ่งขึ้น เขาพบว่าใบไม้นั้น กลายเป็นใสวาวเหมือนแก้ว แถมยังสะท้อนแสงออกมา เป็นสีรุ้งสวยงาม เขารู้สึกประหลาดใจมาก และจึงเก็บรักษาไว้อย่างทนุถนอม ต่อมาเมื่อเพื่อนมาหาเขาเพื่อชวนเล่น ทองละพนตั้งใจจะโยนของเล่นเก่าทิ้งให้เพื่อน แต่เมื่อเขามองไปที่ใบไม้นั้น เขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า สิ่งที่เรามีอยู่ ก็มีคุณค่าเหมือนกัน เราแค่ไม่เคยตั้งใจมองมันอย่างแท้จริงเท่านั้นเอง ตั้งแต่นั้นมา ทองละพนก็เริ่มรู้จักเห็นคุณค่าในของที่ตัวเองมี ทั้งของเล่น ของใช้ และสิ่งต่างๆ รอบตัว เขาเต็มไปด้วยความขอบคุณต่อชีวิต และเขาได้เรียนรู้ว่า คุณค่าที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ว่ามันใหม่หรือเก่า แต่อยู่ที่หัวใจของเราต่างหาก